แมวติดโควิดได้ไหม เราลองมาร่วมกันหาอุบัติการณ์การติดโควิดในแมวกันนะครับ อยากจะเชิญชวนสำหรับทาสแมวทั้งหลายที่เลี้ยงแมวกันอยู่ อยากจะให้พาน้องแมวมา test นะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการไปหาคำตอบกันอีกทีว่าแมวเนี่ยมันจะสามารถมีเชื้อโควิดอยู่ในตัวไหมติดผ่านจากเจ้าของ หรือว่าสามารถติดจากแมวสู่แมว หรือว่าติดจากแมวไปสู่คนได้ เป็นโครงการวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะสัตวแพทย์นะร่วมกับทางโรงพยาบาลสัตว์เพชรเฟนศรีราชาเนี่ยก็คือเราจะเก็บตัวอย่างจากแมวที่ปกติดี แล้วก็กลุ่มแมวที่อาจจะมีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจ ส่วนขั้นตอนการตรวจนะครับ การตรวจหาโควิดในแมวที่อยากจะให้เจ้าของพามา ต้องบอกก่อนนะครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เราจะตรวจให้ 2 อย่าง อย่างที่ 1 ก็คือการใช้ตัว swab ตัวเนี้ยตรวจเข้าไปในช่องปาก เปิดปากเข้าไป เขาอาจจะดิ้นนิดนึงนะ เราก็จะแหย่ลงไปตรงข้างๆกระพุ้งแก้ม ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการเจาะเลือดตรวจนิดนึง ซึ่งการตรวจเลือดเนี่ยจะหาตัวพวกแอนติบอดีในร่างกาย เอาเลือดเขานิดเดียวแค่ 0.5 ซีซีนะครับ เสร็จปุ๊บหมอก็จะเอาตัวอย่างนะครับว่าทั้งเลือดกับตัว cotton bud ที่เมื่อกี้ตรวจก็ส่งไปที่คณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็รอผลงานวิจัยดูนะครับ เราก็จะได้คำตอบกันว่าแมวติดโควิดสู่คนได้หรือไม่ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการตรวจทั้งสองอย่างเนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับเจ้าของแมวที่สนใจอยากจะตรวจก็ขอเชิญชวนให้สามารถลงทะเบียนผ่านตามไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะทาง inbox ก็ได้ นับตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เราที่เห็นคลิปนี้จนถึงประมาณถึงสิ้นปีนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ตามนี้เลย